ดาวนะคะศูนย์บาทนะคะ แถมขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ แถมผ่อนถูกสุด หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ สาขาหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้จ้าจ๋าพามาชมสต็อกรถ Toyota Altis นะคะ ของเราที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปนี้และเห็นคลิปนี้ที่จ้าจ๋ารีวิวอยู่นะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษคือดาวนะคะศูนย์บาทนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ แถมขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ แถมผ่อนถูกสุด หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วไม่ควรพลาดเลยคนที่วางแผนที่จะออกรถอัลติสออกรถเก๋งนะคะ ตอนนี้รีบๆเลย เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ ที่เข้าร่วมแคมเปญนี้นะคะ ที่บอสของเราจัดให้นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกๆท่านเลย เดี๋ยวจะมีคันไหนกันบ้างนะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ ว่ามีคันไหนกันบ้างนะคะ มาค่ะ อันดับแรกนะคะมากับคันนี้เลยนะ คันนี้เป็น Toyota นะคะ Altis ปี สองพัน นะคะสิบสี่ นะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ลูกค้าดูทะเบียนนี้ไว้เลยนะ ทะเบียนนี้เลยนะ ถ้าชอบคันนี้นะ ก็ได้แคมเปญพิเศษนี้ไปเหมือนกันนะคะ ผ่อนถูกสุด หกพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ทะเบียนนี้ถ้าชอบแคปหน้าจอไว้โทรเข้ามาหาจ้าจ๋าได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพามาดูนะว่าคันนี้สวยงามยังไง ไมล์น้อยมาก คันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บนะคะ กดเข้ามาดูแล้วไม่ควรพลาดห้ามพลาดเลยสภาพรถคันนี้เดิมๆสวยจะได้คันนี้ไปเลยนะคะ แคมเปญนะคะ ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนถูก หกพัน นะคะ ผ่อนถูกสุด หกพัน บาท แล้วก็นะคะ ขับฟรีนะคะ นานถึง เก้าสิบ วันนะคะ โปรนี้สุดคุ้มนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ ไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่าสวยงามหรืออ่าขนาดไหนนะคะ รถคันนี้นะ เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะ อันนี้ก็คือจ้าจ๋าจะให้ดูนะคะ รายละเอียดรอบคันรถแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าลูกค้าชอบแล้วก็เห็นโปรนี้อยากได้โปรเด็ดๆแบบนี้ก็เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย มาเลือกนะคะ ทะเบียนมาเลือกนะคะสีอ่ามาเลือกคันนะคะ แล้วก็มาทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังวางแผนที่จะซื้อรถ Toyota Altis เนาะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะมาเปิดนะคะ เข็มไมล์ให้ดูเลยนะคะ เข็มไมล์ที่จ้าจ๋าพูดไปเบื้องต้นนะคะ เป็นเข็มไมล์จริงหรือเปล่านะคะ อ่าบอกได้เลยว่าเข็มไมล์นี้เป็นไมล์แท้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ กว่ากิโลเมตร อันนี้คือไมล์แท้นะ สภาพรถเท่าที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะนะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำแน่นอนรถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำทะเบียนไว้นะคะ ลูกค้าจำทะเบียนไว้เลยนะ ว่าชอบคันไหน เพราะว่าจะมีร่วมแคมเปญนะคะ ไม่กี่คันมีจำนวนจำกัดห้ามพลาดนะคะ ไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะคะคันที่สองนะคะสำหรับรถที่ร่วมร่วมแคมเปญของเรานะ อ่ะน้องตากล้องแพนมาเลยนะคะคันที่สองนะคะทะเบียนนี้เลยนะ ห้ากไก่ชกเชอหกศูนย์สามห้านะคะอันนี้ก็ร่วมแคมเปญของเราเหมือนกันนะคันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G เหมือนกันนะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้สองพันเป็นปี สองพันสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่าผ่อนนะคะถูกสุดเดือนละ หกพัน บาทเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นรถที่เข้าร่วมแคมเปญอยู่เนาะเป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะคันนี้ไม่น้อยนะคะคันนี้ไม่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยจำทะเบียนไว้นะคะใครช้านะคะอดนะคะใครช้าบอกเลยว่าพลาดแน่นะคะพลาดไม่ได้แคมเปญนี้สุดพิเศษบอสของเราจัดให้นะคะตามคำขอของลูกค้าเลย นะคะสภาพรถคันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะคะแบบนี้เลยนะะเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพลนให้ดูนะคะไปพร้อมๆกันสภาพภายนอกภายในเดิมทั้งคันนะคะสวยนะคะใหม่ถ้าวันที่เก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะจำทะเบียนไว้ดีๆนะจ๊ะโอกาสนี้มีมาไม่บ่อยนะถ้าใครเจอนะรีบคว้าโอกาสนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าถ้าพลาดโอกาสนี้นะคะไม่รู้ว่าแคมเปญสวยๆดีๆแบบนี้จะมาอีกเมื่อไหร่นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของเข็มไม้นะคะ ให้น้องตากล้องแพนไปเลยค่ะเข็มไม้เนาะ เข็มไม้นี้ก็เป็นไม้แท้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะสภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นการถ่ายของเหลวนะคะน้ำมันเกียร์นะคะน้ำมันเครื่องนะคะต่อภาษีพรบอันนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ เรายังจัดให้ลูกค้าเหมือนเดิมเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าอยากซื้อให้ลูกสาวอยากซื้อให้ภรรยาอยากซื้อขับเองนะคะตอนนี้จ้าจ๋าแนะนำว่าเป็นแคมเปญที่น่าสนใจนะคะลูกค้านะคะพลาดไม่ได้เลย แล้วมาดูกันคันที่สามนะคะคันที่สาม อ่าคันที่สามคันนี้เลยนะคะเป็นปี สองพันสิบห้า ทะเบียนนี้นะคะลูกค้าจำไว้เลยสี่กไก่พสำเภาหกห้าหกศูนย์ทะเบียนสวยมากนะคะลูกค้าคันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G เช่นกันนะแต่เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะลูกค้าจ๋าเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะคันนี้ไม่นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้แคมเปญพิเศษเช่นกันนะคะคันที่สามของเรานะคะดูทะเบียนจำทะเบียนไว้ดีๆนะใครที่เห็นคลิปนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะ ก็รายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็จะให้น้องตากล้องแพนให้ดูเช่นเคยนะคะ ก็คือลูกค้าก็รู้สเปคคร่าวๆอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงจ้าจ๋าจะให้ลูกค้าดูความเดิมความสวยนะคะ รอบตัวรถนะคะ คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ คันนี้ติดเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้ ห้ามพลาดเลยนะคะ โทรติดต่อเข้ามาหาจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ห้ามพลาดเลยเห็นคลิปนี้บอกว่าอยากได้แคมเปญนี้ที่จ้าจ๋ารีวิวอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ request นะคะ บอกว่าอยากคุยกับจ้าจ๋าโดยตรงนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะ อ่ะต่อมาคันที่สี่ค่ะ ลูกค้าขาคันที่สี่นะคะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G เหมือนกันนะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ คันที่สี่นะ สี่กไก่มม้าเก้าหนึ่งศูนย์หกนะคะ คันนี้คันที่ร่วมแคมเปญของเราสวยๆนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ผ่อนถูกสุด หกพัน บาทค่ะนะคะ ได้แคมเปญพิเศษนี้ไปค่ะ ฟรี เก้าสิบ วันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะนะคะ คันนี้นะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ อันนี้ค่ะ คันนี้ก็สวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ เหมือนกัน เพียงแต่ให้ดูนะคะ ทะเบียนนะคะ ที่ลูกค้าจะชอบเลขตัวไหน ชอบไมล์ขนาดไหนนะคะ จ้าจ๋าก็แนะนำแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะคะ รายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะคันนี้นะคะก็สภาพสวยๆเดิมๆเหมือนกันนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เช่นกันนะคะ อันนี้คือสภาพสวยๆเลย ห้าคันเท่านั้นนะคะ ย้ำว่า ห้า คันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครช้านะคะ ก็อาจจะพลาดโอกาสนี้ไปนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าลูกค้าพลาดโอกาสนี้แล้วนะ แคมเปญแบบนี้บอสของเราจะจัดให้อีกเมื่อไหร่นะคะ อ่าคันถัดมาเลยนะคะ คันสุดท้ายของเราวันนี้ มาถึงคันที่ห้าของเรานะคะ คันสุดท้ายท้ายสุดของแคมเปญนะคะ คันนี้นะคะ ทะเบียนนี้ลูกค้าดูดีๆนะคะ ทะเบียน สี่กไก่ต่อเต่าห้าเจ็ดสามสามค่ะ ทะเบียนนี้โอ้โหเลขสวยนะคะ เลขเบิ้ลนะคะ สามสาม รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า หนึ่งจุดหก ตัว G เช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ สามแสนเก้าหมื่น บาท ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือสภาพรถไมล์นะคะ แท้นะคะ เดิมทั้งคันเหมือนกันนะคะ เป็นคันสุดท้ายของแคมเปญนี้แล้ว ใครเห็นนะคะ ดูอย่าคิดลึก อย่าคิดนาน อย่าตัดสินใจช้า เพราะช้าแค่สองนาที คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆสำคัญนี้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะ แพนนะคะ รายละเอียดรอบคันรถ คันนี้กันเลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ อันนี้บอกเลยว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจ๋านะคะ คันนี้จะได้ยางเป็นยางมิชลินไปด้วยนะ อ่ะ คันนี้จะได้ยางเป็นยางมิชลินไปด้วยนะคะ คันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยหลัง นะคะทะเบียนสวยมากนะคะย้ำว่าห้าคันเท่านั้นสำหรับแคมเปญนี้ นะคะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วมาถึงท้ายคลิปนะคะจ้าจ๋าบอกไว้เลยและขอย้ำไว้ก่อนว่าแคมเปญนี้นะคะของ Toyota Altis ของบอสเราจัดให้นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะแค่ห้าคันเท่านั้นใครที่นะคะสนใจและดูแล้วอย่าพลาดนะคะรีบๆตัดสินใจและรีบโทรมาด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ